สาม
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวเนตรภาปุ ครูกศนตำบลตลาด อำเภอเมืองนครราชสีมา จังหวัดนครราชสีมา ก็สำหรับสถานที่ตั้งนะคะ กศนตำบลตลาดนะคะ ตั้งอยู่ที่บ้านบุหมู่สอง ตำบลตลาด อำเภอเมืองนครราชสีมา โดยได้รับงบประมาณก่อสร้างจากกศน จังหวัดนะคะ ส่วนด้านสภาพแวดล้อมนะคะ หรือว่าบริบทในกศนตำบลนะคะ กศนตลาดนะคะ ก็จะมีอาคารนะคะ แล้วก็เป็นอาคารที่เอกเทศนะคะ มีการจัดพื้นที่ใช้งานเป็นสัดส่วนสภาพแวดล้อมเอื้อต่อการจัดการเรียนรู้นะคะ ส่วนลักษณะของชุมชนรอบกศนนะคะ ส่วนใหญ่นะคะเป็นกึ่งเมืองนะคะ ประชาชนประกอบอาชีพรับจ้าง แล้วก็เกษตรกรนะคะ แล้วก็ทำนานะคะ ส่วนบริบทในชุมชนนะคะ สภาพแวดล้อมนะคะ ภายนอกนะคะ ก็จะมีทั้งสิ้น แปด หมู่บ้านนะคะ มีถนนในชุมชนที่สะดวกในการคมนาคม มีองค์การบริหารส่วนตำบล โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล โรงเรียน วัด และสถานที่แหล่งเรียนรู้นะคะ ส่วนสัมพันธภาพระหว่างบุคลากรนะคะ ในกศนตำบลนะคะ ก็จะมีครูนะคะ หนึ่งคนนะคะดำเนินงานร่วมกับครูกศนตำบลอื่นๆนะคะ กศนตำบลตลาดนะคะ ก็ให้ความร่วมมือกับชุมชนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผู้นำหัวหน้าหน่วยงานต่างๆ ภูมิปัญญานะคะ รวมถึงประชาชนนะคะ ให้บริการความรู้นะคะ แล้วก็มีให้ความร่วมมือเกี่ยวกับเครือข่ายนะคะ ในองค์กรต่างๆนะคะ การนะส่วนในการจัดการเรียนการสอนนะคะ ก็เราจะดำเนินการในการจัดการเรียนการสอนในรูปแบบต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการพบกลุ่มนะคะ แล้วก็การใช้สื่อออนไลน์ การจัดกิจกรรมโครงการต่างๆ ตามหน้าที่แล้วก็นโยบายที่ได้รับมอบหมายค่ะ